กิ๊กผมเชื่อไหมไม่ค่อยมีใครถามมาเลยนะอาจารย์ อันที่สามต่อไปคือห้ามพูดปด
อืม
ใช่ไหม
อืม
ห้ามพูดปด โกหกนิดนึงได้ไหม
โกหกไม่ได้ถ้าโกหกแม้แต่นิดนึงก็ไม่ได้
ก็คือห้ามพูดปดก็คือตรงๆเลย
ห้ามพูดผิดจากความจริง
อืม
เขาพูดมายังไงต้องบอกอย่างนั้นไม่ใช่ไปโกหกผิดจากคนที่เขาสิ่งที่เขาพูด
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ทำได้ไหมล่ะ
ได้
ถ้าได้ก็โอเค
วันหนึ่งได้
วันหนึ่งได้
ต่อไปห้ามดื่มสุรา
แล้วก็ห้ามดื่มสุราใช่สุราเมรยะ
โอเคนี้ผมไม่ดื่มอยู่แล้ว
ของเสพติดทั้งหมดเลยนะ
ไม่ผมคีนอาจารย์ผมเนี่ย
โอเค
ไม่เล่นอะไรเลย
ดี
จริง
อันนี้ได้หมดถ้างั้น5ข้อครบทีนี้
ๆอีกสามอ่ะ
5 ข้อ ข้อ8แต่ว่าถ้าขยับจากเมื่อกี้ศีล5แต่ถ้าเป็น8ข้อไอ้ข้อ3อ่ะกาเมสุมิจฉาจารอ่ะ
เออ เออ
ห้ามไปเอาของคนอื่นมาเป็นของเราเนี่ย
เออ
อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นพรหมจรรย์
ฮะ
อพรหมจริยาคือต้องไม่มีเพศสัมพันธ์
ข้อหกเหรอ
ข้อ3ส่วนข้อ6เนี่ยละเว้นจากการกินข้าวหลังยามวิกาลและราตรี
โอ้
กินมื้อเช้า
หิว
มื้อเช้ามื้อเดียวที่เหลือต้องงดเว้นหมด
จริงเหรอถ้าผมไปตามติดชีวิตอาจารย์นี่คือผมต้องมื้อเดียว
มื้อเดียว มื้อเช้ามื้อเดียวที่เหลือลุยงานอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกูยัดเต็มท้องเลยนะเอาจนอ้วกต่อไปข้อ7
ข้อ7ก็คือห้ามร้องรำทำเพลง
แต่
เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ห้ามดูหนังที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
ฮะก็คือหนังโป๊นั่นแหละ
หนังโป๊ดูไม่ได้หนังอาหนังเรทอาหนังจูบกันรักกันนี่ดูไม่ได้เลยเพราะเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
สควิดเกมดูได้ไหม
สควิดเกมคืออะไรอ่ะ
เกมแบบว่าเกาหลีอะเกมเกาหลีที่แบบต้องผ่านด่านแต่ละด่านแต่ละด่านเนี่ยเล่นได้ไหม ไอโกโกวาได้ไหมอาจารย์ดูไหม เดี๋ยว
โกโกวาคุ้นๆว่าแต่ไม่แน่ใจคืออะไร
อาจารย์เคยดูไหม ไม่เปิดให้อาจารย์ดูอ่ะเพื่อใคร
โกโกวาคุ้นๆอยู่
โกโก้อาจารย์ดูอาจารย์ดูนะพวก
ไม่ได้ดูหนังไม่ได้
มัน
ดูหนังไม่ได้มันเป็นเรื่องของแบบการเป็นข้าศึก
อ๋อบัตรเสื่อมห้ามห้าม
ใช่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์อย่างเงี้ยดูไม่ได้ดูหนังเป็นเรื่องๆอย่างเงี้ยไม่ได้
ว่าทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
ก็มันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ไงมันผิดคือเอาเวลาที่จะดูหนังฟังเพลงเนี่ยไปทำอะไรไปภาวนาดีกว่าไหมจุดประสงค์ของการรักษาศีลให้มากขึ้นไปเพื่อเจตนาของการภาวนาในการทำความเพียร
อือฮึ
ดังนั้น ห้ามร้องรำทำเพลงห้ามดูหนังที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์รวมทั้ง อะไรอีกห้าม
อืม
แต่งหน้าทาปาก
ทาลิปมันได้ไหม
ไม่ได้ ห้ามประทินผิวทาคงทาครีมไม่ได้ทั้งหมดแต่งหน้าทาผม
วัสลีนอาจารย์ถ้าแบบสมมติ
ไม่ได้
ไม่ได้เขาห้าม
ปากแตก
ปากแตกก็ไม่ได้
ทำ
ไม่ได้เพราะมันเป็นการรักษาสภาพไว้ไงมันไม่ใช่การมันไม่ใช่แบบมันเป็นแบบรักษาความสวยงามของริมฝีปากซึ่งเราต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะมันไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นไปตามร่างกาย
แปรงฟัน
แปรงฟันได้สิ มันเป็นการทำความสะอาดมันไม่ใช่เพื่อความสวยงาม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันเนี้ยข้อ7 ส่วนข้อ8เนี่ยห้ามนั่งนอนที่นอนอันสูงใหญ่ยัดด้วยนุ่น
ครับ
อ๋อเสื่อผืนหมอนใบ
ก็คือเสื่อผืนหมอนใบอาจารย์นอนอย่างนั้นเหรอ
ที่นอนปิกนิกก็ได้ที่นอนยางพาราก็ได้แต่ห้ามยัดด้วยนุ่น
อ่าฮะ
เตียงห้ามนอนที่นอน6ฟุตอย่างเงี้ยไม่ได้3ฟุตครึ่งอย่างเงี้ยนอนได้เตียงนอนได้แต่ว่าต้องเตียงเล็กเตียงใหญ่นอนไม่ได้
เคยปฏิบัติธรรมบ้าง
เคยบวชมา
อ่ะแล้วบวชมานอนยังไงก็นอนอย่างนั้นแหละ
โอ้โหเตียงกูใหญ่เลย
เอ้าจริงเหรอ
อาจารย์อยากรู้เลยวันไหน
วัดไหนรีบถามเลยวัดไหนนะไปเอาเตียงมาจากไหนก่อน
ไม่ได้นอนเขาไม่ได้นอนเสือหรอก
โอ้ผ้าห่มฉ่ำเลย
อ้าว
ผ้าห่มมีได้
ผมมีได้
ผ้าห่มหนาได้อะไรได้แต่ที่นอนอ่ะ
แล้วกูถามว่าเฮ้ย ขนาดนี้ขนาดเป็นอย่างเงี้ยยังไอ้เหี้ยแล้วกูตอนนั้นกูบวชกูดู ID4 ไอ้สัตว์
ไม่ได้เนี่ยมันผิดหมด
พี่ปฏิบัติธรรมอยู่ยังไม่ดูอะไรเลยห้ามเล่น
พระไปดูหนังได้ยังไงดูไม่
จริง
มือถือ
ได้
เหรอ
ห้ามเล่นเขาคุยยังไม่ให้คุยเลย
ไม่ช่วงนั้นเอาตรงๆช่วงนั้นถามว่ามีไหมบางครั้งมีแบบเล่นเกมงูอาจารย์สมัยก่อนมันเล่นเกมงูผมเบื่อไงตอนแบบว่า
ใช่ อ๋อ
ฉันเพลเสร็จไงแล้วก็เราไม่รู้แล้วก็เล่นเกมงูเงี้ยบางครั้งตอนนั้นมี DVD
อืมอืม
ดูหนัง DVD เนี่ยเราก็ดูเวลาไปทำเสร็จแล้วเนี่ยก็อยู่ในกุฏิอย่างเงี้ย
ไม่ได้อ่ะ เราจินตนาการถ้าพระดูหนังแล้วปรากฏหนังเรื่องนั้นน่ะมันมีฉากเอากันน่ะ
โอ้ ID4 ไม่มีอาจารย์
ไม่ใช่สมมุติ
โอ้ไม่มี
ถ้าเราไปดูหนังอ่ะสมมุติถ้ามันไปมีเรื่องที่มันดูแล้วมันมีอ่ะปรากฏเราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่มันน่าสนุกไปนั่งดูกับเขาแล้วมันกำลังเอากันแล้วเรารักษาพรหมจรรย์อ่ะ
เออ
เราคิดว่ามันจะอารมณ์ขึ้นไหมล่ะมันจะแข็งไหมล่ะ แล้วบางคนอยู่บวชมาเป็นปีๆอย่างเงี้ย4 ปี 5 ปี ทำน้ำให้เคลื่อนก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ได้แล้วไปเห็นฉากแบบนั้นจะรอดไหมล่ะ
อืม อืม
ไม่รอดนะเก็บไปคิดนะ
อืม
เพราะนั้นนั่นแหละคือเหตุผลที่ดูไม่ได้เพราะมันจะปลุกระดมอารมณ์ทำให้ผิดสังฆาทิเศษมันเป็นอาบัติหนักไง
อืม อืมเพราะว่าช่วงนั้นหลายๆคนถามว่าเฮ้ยไอเตียงเตอเอามาได้ยังไงเชื่อไหมอาจารย์ เพื่อนผมเนี่ย ขนมาเต็มหมดเลยกลัวเพื่อนจะลำบาก
เอาคนมาเอง อ๋อคนมาให้
เอ้ย <laughs> ว่าจะลำบากว่าเอ้ยจะนอนเป็นยัง ไงอะไรยังไงเงี้ย ถ้าอย่างนี้ถ้าวัดไหนจัดงานวัดพระก็ได้ยินเสียงเพลงบาปไหมเอออย่างเงี้ยบาปไหมเอาสมมุติ
มันต้องดูว่าเขาตั้งใจไหมล่ะเจตนาในการฟังอ่ะ มันได้ยินเจตนาในการฟังอ่ะ มันได้ยินผ่านๆมันไม่เป็นอะไรแต่ไม่ใช่ไปนั่งฟังโอ้เคิมเพราะจังเลยไม่ได้มันต้องดูเจตนาว่าเขาแค่เดินผ่านเขาไม่สามารถปิดหูตัวเองได้ไงดังนั้นก็แค่หลีกไปไปทำอย่างอื่นฟังก็ฟังไปแต่ไปทำอย่างอื่นไม่ใช่เพลิดเพลินไปตามอารมณ์
ถ้าพระยืนดูงานก็ผิดสิอาจารย์
ก็อย่าปล่อยไหล ดูเลยนะ
ยืนดูเขารำวง
ยืนดูเขาลำวง
ผิดดิผิดอยู่แล้ว มันจะล่ออะไรพระอะไรไปนั่งดูลำวง
มีรำวงอ่ะ
ไม่ได้ไปดูหมอดำเด้งหน้าเด้งหลังมันดูได้เหรอใส่กระโปรงว่าแวมแวม มันไม่ได้ดิมันผิด
ก็ไปทุกวัดเลยอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเอาตรงๆผมเลย
มันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์นะ
วันนั้นกูเจอ ไอ้จ้าอาสยามไปเล่น
ที่
ที่วัดเขามันจ้างไปไอ้เหี้ยหลวงพี่หลวงพ่ออย่างเงี้ย
ไม่ได้มันผิด จะไปดูได้ไงมันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
โอเคจบ
วับวับแวมแวมไม่ได้เลย
ไม่ผมจะได้รู้ไว้ผมจะได้รู้ไว้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้วันไหนนะกูเห็นได้สัตว์หลวงพี่หลวงพ่อเนนเนี่ยออกมาเลย โดนเลยนะ
เราก็ทำอะไรไปเขาไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเขาไปตามนั้นแหละ เจ้าว่าจะไม่จัดการเราไปสารแหน่อะไรเขาก่อน
ครับผมก็อยากรู้พระดูมวยผิดไหม
ผิดหมดมันไม่ได้ทั้งนั้นแหละไปดูได้ยังไงแล้วมันเป็นการต่อยตีกันนะไปสนับสนุนความรุนแรงอ่ะพระต้องมีความเมตตามันไม่ใช่กีฬาในทางพุทธศาสนาไงมันไม่จะเป็นกีฬามันเป็นการเบียดเบียนเหมือนการตีไก่อ่ะ
แต่มันเป็นกีฬากีฬาก็
ไอสัตว์มวยเจ็ดสีกูเจ๊งแล้วไอ้เหี้ย
มันเป็นการทำลายกันไม่ส่วนฆราวาสก็ทำไปแต่ส่วนพระไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เพราะมันเป็นการทำลายกันเป็นการต่อยตีกันแม้จะยินดีกับทั้งสองฝ่ายก็ตามแต่สุดท้ายมันคือการทำลายกันมันไม่ใช่ลักษณะของความเมตตา
เออ เออ อืม ครับ
ไม่เหมาะกับสมณะสารูปไม่ได้พระไปดูมวยดูยังไง
อืม ก็ไม่รู้สมัยก่อนมาแล้วตอนเที่ยงไอสัตว์ มวยเจ็ดสีอ่ะ
ไม่ได้เท่านั้นแหละการร้องรำทำเพลงการละเล่นทั้งหมดพระไม่ควรดูใช่แม้แต่อุโบสถ8ประการก็ดูไม่ได้ห้ามดูทั้งนั้น
ไม่ได้อืม อืม บ้านอาจารย์นี้ที่ติดแผ่นป้ายแบบมีปิดแผ่นป้ายด้วยไหมอาจารย์บอกว่าห้ามยุ่งห้ามอะไรเงี้ยแต่
ห้ามเข้าไม่นัดก่อนไม่รับแขก ทุกกรณียกเว้นนัดไว้ก่อน
เออ ถ้าผมเข้าไปได้ไหม
ก็ต้องนัดก่อนถ้าไม่นัดก็ไม่เจอกันเพราะจะไม่อยู่บ้าน
ไม่เพราะเรา on the tour
ก็นั่นน่ะสิก็ต้องนัดไง
ทัวร์เยอะเหลือเกิน
ไม่นัดมันจะมาเจอกันยังไงล่ะ
ถ้าอดีตพระไปรบอันนี้มีข้อยกเว้นไหม
อดีตพระไปรบหมายความว่าอะไรวะ
ก็คือสมมติไปรบมาก่อนใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยพระ
สมัยก่อนอดีตอยุธยาอะไรเงี้ยพระบางทีก็ไม่สู้รบไง
สมัยก่อนนี่แบบสมมติว่า
เอาพระไปฟันกับเขาเงี้ยเหรอ
สมัย ใจไปฟันกับเขาเนี่ยไปออกรบเนี่ยได้ไหม
จำเป็นจะต้องไป
ก็เป็นบาปอยู่แล้วเป็นการเบียดเบียน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว
ใช่ นั่นแหละผิดก็เป็นปาณาติบาตไปฆ่าเขาได้ยังไงล่ะเป็นพระ
ผิด อืม
ก็นั่งอยู่เฉยๆใช่ก็สุดท้ายแล้วมันตายอยู่ดีไหมล่ะมันก็ตายอยู่ดี
เขาฆ่า เออ
ถ้าไม่งั้นก็สึกออกไปก่อนแล้วค่อยไปทำกิจเรื่องนั้น
ครับโอ้ยอันนี้คือได้ความรู้เยอะเลยเนี่ย
มันคือปาณาติบาตกันมันคือฆ่าสัตว์ไง
เออ นี่เอาแล้วนี่คนมาปั่นอาจารย์นี่ พระวิ่งหนีผีได้ไหม
เออ
เอาตรงพระว่าผีบาปไหมเอาตรงไอ้หนูผมอยากรู้อ่ะเป็นหนวดเป็นพระแล้วก็แบบจะเจอแล้ววิ่งหนีผีเนี่ยผิดไหม
ตอนบวชอะ แล้วเจอ มันมีคนมาเคาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอาจารย์
เนี่ย
มันขาดสติอ่ะ
ถ้ารู้ไหมอาจารย์มารายการเนี่ยเหมือน
เนี่ยอยากรู้เอง
มาสนุก มันผิดไหมมันผิดไหม
มันไม่ผิดแต่วิ่งอ่ะมันไม่เหมาะสมเพราะพระไม่ควรวิ่งแต่ทีนี้ถ้ามีภัยเนี่ยก็สามารถวิ่งได้
อย่างเช่นหมาไล่กัดนี่ได้
อย่างนี้ก็วิ่งหนีได้แต่ความเป็นจริงพระต้องสำรวมไงแต่ถ้ามันมีภัยก็เข้าใจได้มันเป็นอาบัติเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบดูไม่เหมาะสมแต่ถ้ามันมีเหตุเพศภัยก็วิ่งหนีได้แต่คำถามคือพระเห็นผีจริงเหรออะไรเงี้ยหรือตกใจไปเองไม่มีความสำรวมระวังไม่มีสติ
ไป บาป ครับ
คุ้มครองตัวเองอย่างเงี้ยมันก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงไปแต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิด
อืม ไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิด
โอ้ยงั้นผมไม่ผิดแล้วผมเคยโดนหมาไล่อาจารย์โอ้จีวรบินเลย
อ๋อจีวรบิน
จีวรบินแล้ว
ไม่ผิดไม่ผิดเล็กๆน้อยๆอาบัติเล็กน้อยก็ไปปรงด้วยวาจาอาจจะเป็นทุกกฎหรืออะไรอาจจะไม่แน่ใจนะจำไม่ได้มันเยอะ
ก็เราก็ ครับช่วงนี้อาจารย์มีงานทุกวันเลยไหม
ทุกวัน
วันหนึ่งละกี่งาน
ก็3 งาน4 งานแล้วแต่วัน
หรอ
ก็งานจดงานงานชนงานงานชนงานไม่ได้พักเลยก็วิ่งตั้งแต่เช้าจนตลอดเย็นเพราะว่าบางทีสถานที่มันห่างกันบางที2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่งอยู่ในรถแล้วก็ลงเสร็จปุ๊บก็ถึงงานก็บรรยายเลย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วเวลาบรรยาย1 ชั่วโมงครึ่งเสร็จปุ๊บก็เดินทางต่ออีก2 ชั่วโมงก็ไปถึงที่ก็บรรยายอีกที่หนึ่งต่อเลย
อืม
อย่างเงี้ยทุกวัน
ผมอยากรู้เวลาอาจารย์อันนี้ขอถามอาจารย์ ผมพระอาจารย์เป็นอาจารย์คนหนึ่งแล้วกัน เวลาอาจารย์โดนข่าวอะไรเยอะๆเนี่ยพวกข่าวดราม่าเนี่ย อาจารย์เคยมีท้ออาจารย์เคยแบบว่ามีเสียใจร้องไห้ไหม
ไม่มีอะปัญญาอ่อน ก็ไปนั่งร้องไห้มันจะแก้ปัญหาอะไรได้ไปนั่งทุกข์ใจทุกข์ร้อนใจมันจะช่วยอะไรได้มันช่วยอะไรไม่ได้เราสอนคนอื่นแต่ตัวเองยังทำไม่ได้ไปนั่งร้องไห้น้ำตาไหลเพ้อเจ้อ
ไม่บางครั้งแบบเรา
ไม่มีสักครั้งหนึ่งก็ไม่มี
ภายนอกอาจจะเข้มแข็งแต่ภายในอาจจะตัดติ้งโหน่งเงี้ย
ไม่มีอะไรสาระ
จริงเหรอ
ถึงบ้านกูก็นอนแล้วง่วงเหนื่อยงานมาทั้งวันจะมานั่งร้องไห้น้ำตาไหลเพื่อ
อ่ะผมก็ถามเลย ในเมื่ออาจารย์เคยแบบเฟี้ยวมาก่อนไว้ผมยาวเคยอกหักไหมแล้วแบบเปิดแบบฝักบัวแล้วเอาน้ำราดหัว
เมื่อก่อนเคย
ไม่ผมอยาก จริง
แต่ไม่เคยเอาน้ำราดหัว
ไม่มันจะมีเมื่อก่อนอาจารย์มิวสิกวิดีโอเวลาเราอกหักนะท่านผู้ชมทุกคนอาจารย์FC
มี
อาจารย์ฟังนะคือเดินเข้าไปในห้องน้ำ เสียใจมากเปิดฝักบัวเอาน้ำลงมาฟู่ฟู่แล้วเปิดเพลงอาจารย์เคยทำไหม
ไม่ทำมากูหนาว
แต่ว่า
ไม่ทำแต่ว่าทำเราทำอะไรเรานั่งร้องไห้แล้วก็นั่งอยู่บนรถเมล์อย่างเงี้ยแล้วก็เลยป้ายรถเมล์
อ๋อเหรอ
ทำอย่างเงี้ยทำจนสุดป้ายอย่างเงี้ยคืออยาก feel แบบทำแบบในมิวสิกวิดีโออ่ะเพ้อรับเล่าเราแล้วก็ไปถึงแบบสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาสะกิดเรียกเราว่าน้องถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ทำตามคอนเซปต์งานเสร็จแล้วก็ลงแบบเอ้ยมาถึงนี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงกูรู้เรื่องรู้ทุกเรื่องแต่ทำเป็นเพลินไปอย่างนั้นเองอะไรเงี้ยทำแบบตามมิวสิกวิดีโอไง ทำให้มันดูแบบดูน่าสงสารร้องไห้คนมามองเราอะไรเงี้ยแบบโอ๊ยเจออะไรมาผ่านชีวิตลำบากเนาะอะไรเงี้ยอกหักมาแน่เลยเลยให้คนสงสารไงทำมิวสิกวิดีโอสุดท้ายแล้วเราเศร้าเพราะอะไรอยากให้คนอื่นสงสาร
เออ
อยากให้คนอื่นเห็นใจจะได้ปลอบประโลมปลอบใจเรา
เออ อืมอืม
เพ้อเจ้อปัญญาอ่อน
การร้องไห้เป็นเรื่องสนุกจริงไหมอาจารย์การร้องไห้เป็นเรื่องสนุก
ฮะ การร้องไห้นะเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องปัญญาอ่อน สนุกบ้าบอคอแตกอะไรเวลาร้องไห้มีความสุขหรือได้เสียใจ
เสียใจดิ
เสียใจมันจะสนุกได้ยังไงมันมีแต่เรื่องเพ้อเจ้อน่ะ
เออเรื่องเบอร์เจอร์
ไม่ต้องไปร้องไปร้องทำไมร้องก็ไม่ได้ช่วยอะไร
เออ ก็อยากไปผมอยากรู้จริงๆว่าอาจารย์เคยแบบมี moment แบบอกหักกันบ้างไหมอ่ะ
มีเมื่อก่อนนะมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเรื่องพวกนี้เรื่องเสียใจร้องไห้ภาวะปัญหาเกิดรุมเร้าไม่มีอาจารย์ไม่ได้เครียดอะไรเลย
ผมอยากจะย้อนกลับไปสัมภาษณ์สมัยอาจารย์เฟี้ยวๆตอนเล่นฟิตเนสผมยาวเหลือเกินผมอยากรู้ว่า อาจารย์เคยแบบไปหักอกคนอื่นเขาหรือเขาหักอกอาจารย์เนี่ย
มีทุกอย่างอะหลอกลวงเงินทองอะไรเอาหมดอะก็คือหลอกเขาว่าหลอกหมายความว่า
อันนี้คืออดีตนะต้องบอกอดีต
อดีตเราไปจีบเขามาแล้วก็แบบให้เขาเลี้ยงเราอย่างเงี้ยก็มีมันเป็นเรื่องปกติเนาะที่เราแบบบางทีมันก็จะมีทำบ้างอะไรเงี้ยโดยแบบ
ก็มี
feel วัยรุ่นน่ะเนาะถึงเวลาเราก็รู้สึกว่าเราแบบเราใช้เงินไม่พออ่ะ
อืม
หาคนมาถาม
หาคนอุปถัมภ์ดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เหมือนมึงหาสปอนเซอร์นี่แหละที่จะให้มา
ดูอยู่เปล่าวะ ดูอยู่ ก็จะได้มาขอสปอนเซอร์สวยๆเลยผมจะพาอาจารย์เดือนละ4 ครั้งอาจารย์จะได้ไม่เบื่ออาจารย์เบื่อรายการผมไหมผมถาม
ก็ไม่เบื่อไม่เบื่อมาได้
ความจริงอย่าโกหก
ไม่เบื่อไปได้หมดแหละจะไม่เบื่อใครหรอกไปได้ทุกที่แต่ถ้ามันไปได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็บอกก็ไปไม่ได้
แต่ถ้ามารายการผมถ้าไม่ได้คือมาได้นะ
ถ้ามาไม่ได้คือมาได้
ก็คือก็ไม่รู้วันนี้ไม่ว่างก็คือต้องมาก็คือครึ่งชั่วโมงก็ยังดีอะ
นั่นแหละกูก็พยายามจะมาแหละพยายามจะมาฮะ
ขอเกาะหน่อย ขอเกาะอาจารย์หน่อยนี่คนดูใน
ได้
YouTube 6,400 นะ
โอ้ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ขึ้น 6,400 นะ
โอ้
นี่ไม่ใช่รายการเล็กๆนะ
ไม่ใช่รายการเล็กๆนะ
แต่พรุ่งนี้อาจารย์ไม่มาสั่งเหลือ200เหลือ 500จริงๆใน
<laughs>
YouTube อาจารย์เท่าไหร่ครับใน Facebook ใน TikTok อาจารย์
TikTok 13,700
โอ้ โห
วายบัว
อย่าพูดช่องให้พูดช่องแดง
แล้วก็
พูดช่องแดง
ช่องแดง
โอ้โห
577 แล้วก็อันนี้
ช่องดอง500เพราะว่ามันอยู่ในช่องนี้หมด
แล้วช่อง
อ๋อ ฟ้า
อ๋อ4,900
เห็นน้อยกว่า ช่องนั้นอีก
ฝากไปตาม ติ๊ก
แอปน้ำเงินเท่าไหร่
ต่อผมด้วยนะต่อกด
แอปน้ำเงินเท่าไหร่
น้ำเงิน 4,570
โอ้ยเอามา
อ๋อน้ำเงินน้อย
sub ให้ผมเยอะๆ
แสดงว่าน้ำเงินมีเสียงเปล่าปัญหามีเสียงเสียงมีปัญหาหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าวันเอางี้ดีกว่า ผมขอเหมา FC ไป subscribe ช่องผมได้ไหม
ได้แล้วแต่บอกได้เลย
เพราะยังไงเพราะอาจารย์ก็ทุกวันนี้เชื่อไหม มีคนโทรมาถามผู้จัดการกูเว้ย ช่องนี้เป็นช่องอาจารย์เบียร์หรือเปล่า
<laughs>
ไปช่องอาจารย์ไอ้เหี้ย6-7 คนเพราะว่าอะไรรู้อาจารย์เบียร์มาเกือบไอ้เหี้ยทุกเดือน
เออมาบ่อย
คือเอาตรงๆคือแน่นอนว่าที่เชิญอาจารย์เบียร์มาเพราะอะไรรู้ป่ะ มีประเด็นทุกอาทิตย์ทุกเดือน
เออ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ยันปีใหม่เจออาจารย์ยังมีประเด็นอยู่
อืม อืม
แล้วก็ยังมีอีก
กี่ครั้งแล้วนะรายการเนี่ย
โอ้โห
สามโอ้ยอย่างน้อย
3ครับ 3 5ครับ
ผมก็แส5 ครั้ง
เดี๋ยวเจอกู <laughs> ผมจะทำลายสถิติผมกระแส ถ้าแบบมีเรื่องพระเจ้าเจ้านะผมว่าอาจารย์เบียร์ต้องที่หนึ่ง
เออ
แต่ว่าลองแพรรี่แน่นอนนะเพราะว่าแพรรี่ไป
ใช่ใช่ใช่ลองแพรรี่ก็จะแพรรี่ก็จะฟาดไงเขาก็จะแบบบอกในมุมมองที่น่ามองอ่ะอ๋อเหรอ
โอ้เราก็พอกันนะโอ้โห ปะโถอีกหลายอย่างจ้าโอ้โหผมจะไม่มีเรื่องอยู่สองคนนะแพรรี่กับอาจารย์เบียร์นะ
<laughs> แต่แพรรี่เขาเก่งเขาเก่งแพรรี่เขาเก่ง
อาจารย์ก็เก่ง
เฮ้ยแพรรี่เขาเก่งกว่าเยอะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เขาอยู่ในมุมที่แบบว่าเออประเรียนเก้าเนาะเขาก็จะแบบมีการันตีนิดนึงเราไม่ได้มีอะไรการันตีแบบเขา
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่ม อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์บวชเดี๋ยวอาจารย์ก็มี
มันก็ไม่มีมันก็ต้องจบอยู่ดีเดี๋ยวมันก็สุดท้ายก็จะโดนบูลลี่อยู่ดีเป็นพระก็จบแค่
ไม่
อาจารย์ต้องไปเรียนไหมครับไปเรียน
ปฐม
ต้องไปเรียนเนี่ย
ไม่เรียนวัดป่าไม่เรียน
แล้วป่าไม่เรียน
ภาวนาเลยเขาเรียนจากครูบาอาจารย์แล้วภาวนาเลยไม่ต้องเอาอะไรมาการันตีสภาวะธรรมตัวเดียวที่การันตี
ภาวะ แล้วมีคนถามถ้าสมมติว่าพระหุงข้าวผิดไหม
ผิดพระห้ามทำอาหารฉันเอง ปรับอาบัติ
หรอ
ยกเว้นในถิ่นทุรกันดาร
ถ้าสมมติว่า
อาจารย์จะไปเด็ดมะม่วง
ไม่ได้เด็ดมะม่วงไม่ได้
ไม่ได้คือห้ามยุ่งแล้วแต่มีคนจะถวายถูกต้องไหมครับอาจารย์นอกจากนั้น
มะม่วงเนี่ยผลไม้ทุกอย่างที่มีเจ้าของเด็ดนี่ปาราชิกนะขาดจากความเป็นพระเพราะว่าเท่ากับขโมย
แต่ถ้าเป็นอาหารป่าเด็ดมากิน
ไม่ได้ต้องบิณฑบาตเท่านั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของอย่างเดียวที่สามารถตักได้เองโดยไม่ต้องประเคนคือน้ำดื่มเป็นขวดอย่างนี้ไปหยิบของเขาก็ไม่ได้นะ ต้องประเคนนะแต่ถ้าน้ำตามบ่อตามป่าตามเขาอันนี้สามารถตักดื่มได้เลยด้วยการเอาน้ำผ้าขาวเนี่ยกรองก่อนกรองสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยออกก่อน
ประทังชีวิต
ใช่
ประทังชีวิตได้
แต่ต้องบิณฑบาตอย่างเดียวทุกอย่างต้องประเคนหมดไม่มีตักไปหยิบเองไม่ได้ยกเป็นน้ำ
ถ้าสมมติว่าอาจารย์ไปบวชเนี่ยแล้วผมเนี่ย ไปถวายพิซซ่าให้อาจารย์ได้ไหม
ได้ก็ตอนฉันอาหารเนี่ยใส่บาตร
ตอนเช้า แต่ก็กินได้อะไรได้ก็คือ
กินได้ก็ตอนเช้าเวลาในการฉัน
อาจารย์เดลิเวอรี่ไม่ได้อาจารย์ห้ามสั่งเองไง
ไม่ได้อาจารย์
สั่งเองไม่ได้ใช่
พระที่ไหนสั่งแก๊ปไม่ได้
โอ้ยเยอะแยะ
จริงเหรอ
กลางคืนเยอะแยะแก๊ปวิ่งเข้าไปก็มีคนมาฟ้องอาจารย์ว่าอาจารย์ผมไปขับแก๊ปส่งอาหารกลางคืนพระผมบาปไหม
กูคิดหนักกว่ากูอีกนะ
จริงมันมีแก๊ปที่มาส่งของจริงวัดสั่งเลย
เออ มันมีจริงๆไม่ใช่ว่าพูดเรื่องเล่น
กูก็ใช้เด็กวัด
อันนี้ใช้เด็กวัด
อาจารย์ก็มีเดลิเวอรี่
สมัยก่อนมันอาจจะไม่ได้แบบ delivery อาจจะไม่ได้เยอะแต่เดี๋ยวนี้มันสั่งง่ายแอปมันสั่งง่ายไง
อ๋อเหรอ
เต็ม
เต็มอุ้ยอย่างนี้ก็
เกลือน
จริงเหรอ
เราไปบวชดูสักครั้งหนึ่งสิเดี๋ยวก็รู้
ไม่เอาผมบวชผมไม่เอาแล้วถ้าผมบวชนะไม่ไหวกลัวศาสนาพังอาจารย์เดี๋ยวขึ้นจริงๆมีหลักธรรมอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆไหมอาจารย์หลักธรรมไหนที่แบบไม่เคยแบบมาสอนมาก่อนต้องรายการนี้รายการเดียวเท่านั้น
ไม่มีสอนมาหมดแล้ว
พูดทุกวัน
พูดทุกวันมันจะไม่มีอะไรไงมันพูดหมดแล้ว
จริงเหรอ
พูดทุกอย่างทุกเรื่องหมดแล้วไม่มีอะไร
และอยากให้แท็กวันนี้อยากให้พี่แท็กหนึ่งหลักธรรมอยากให้อะไร
ฮะ
อย่าปั่นให้มันมากนะอาจารย์บอก
อาจจะคิดแล้ว
เอาแล้ว
พอแล้ว
อันนี้กูว่าเด็ด
เรื่องใหญ่แล้ว
เอาเรื่องใหญ่แล้วเด็ดเรื่องกามกูดูทรงแล้ว
ว่าหาทำอะไรมาครอบมันไม่ได้เลยจริงๆทุกวันเนี้ย
โอ้โหใช้คำว่าหาทำครอบอะไรไม่ได้
<laughs> ไม่รู้จะสรรหาเรื่องอะไรมาครอบ
โอ้แปลว่าหนักมาก
กุศลกรรมบท10
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงคุณธรรม3อย่างความประพฤติทางกายวาจาและใจ3อย่างทางกาย4อย่างทางวาจา3อย่างทางใจ
อืม
ถ้าเราทำได้เราจะเรียกว่าเป็นคนดี
ครับ
คิดว่าตัวเองทุกวันนี้ดีหรือเลว
เร็ว
โอเคยอมรับได้
เต็มปากเต็มคำเร็ว
10 ข้อเราดูว่าตัวเองเลวไหม
อ่ะข้อหนึ่ง
ข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ข้อ3ห้ามประพฤติผิดในกามข้อ4ห้ามพูดโกหกข้อ5ห้ามพูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันข้อ6ห้ามพูดคำหยาบข้อ7ห้ามพูดเพ้อเจ้อข้อ8ห้ามโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาข้อ8ข้อ9ห้ามอาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่อบุคคลอื่นข้อ10อย่ามีความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี้
อุ้ยก็หมดเลยนี่ที่ทำไม่ได้
แล้ววันนี้นะฮะเราก็ดีใจมากนะครับที่อาจารย์เบียร์นะครับผมได้มารายการปั่นกระแสนะครับไว้ EP หน้านะครับผมถ้าเป็นไปได้ถ้าหมอเสงดูอยู่นะครับผมหรือว่าแฟนคลับ
นี่ไง
อาจารย์เบียร์อยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็มาได้นะครับโอ้วันนี้ขอบคุณโอ้รู้สึกว่าวันนี้ ชื่นใจ ได้ทงได้ทำอาจารย์เบียร์ขอบคุณมากครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกทีนะครับแล้วก็
เออ สาธุอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุสาธุ
อยากให้อาจารย์ดูแลสุขภาพด้วย
ได้
นะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
กินอะไรให้เยอะๆกินอะไรให้บำรุงเยอะๆ
อืม อืม
นะแล้วก็เวลาพูดอ่ะอย่าให้ลมตีกัน
<laughs> ตีเป็นเรื่องปกติห้ามยาก
แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะอาจารย์นะครับผมครับผม
อนุโมทนาสวัสดีจ้าสาธุ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เอาพรุ่งนี้ก็มีด้วยเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้ตัวประเด็นเลยอาจารย์
พรุ่งนี้ตัวประเด็น
อ๋อมี 2 วัน
ประเด็นกับหนูเลย
อ๋อ
พรุ่งนี้จะคุยเรื่องนี้คดีแตงโม
อ๋
ไม่อยู่วัน
และ
อ
เดียว
ยายแซนมา
เอามันมีอีกแล้วเหรอคดีแตงโมอ่ะ
มันรื้อไงอาจารย์ แล้วตอนนี้เหมือนน่าจะลืมไม่ได้แล้วว่าวันพรุ่งนี้วันที่15ใช่ไหมอาจารย์16อ่ะเขาจะจำลองเหตุการณ์
อื
และดันว่าเขาตอบรับมารายการหนูก็ยังกังวลอยู่ว่า
ม มาวันนี้มาพรุ่งนี้เหรอ
มาพรุ่งนี้หนู
แซนมานี่เหรอโอ้มหัศจรรย์มาได้ไงวะ
ใช่ครับ
และหนูอะกังวลว่าแล้วหนูกังวลว่าหนูจะอยู่ตรงนี้หรือหนูจะนั่งซ่อนเพราะหนูคิดว่าหนูจะนั่งซ่อนเพราะถ้าเขาเห็นหนูหนูว่าเขาลุกแน่ๆ
อืม
เพราะหนูคือตัวประเด็นกับเขาเลยอะ
เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่
หนูว่าเขาไม่รู้
อ๋อ
หนูว่าเขาไม่รู้ว่าไปแอบไปทำกับหนูอยู่หมายถึงว่าที่แบบทำเพราะว่าเวลาพูดมันไม่รู้ว่าเป็นใคร
ขอบคุณครับอาจารย์
จ้าสาธุอนุโมทนานะ
พี่หมีขอบคุณมากครับพี่ๆทุกคนขอบคุณนะ อาจารย์มาขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยว่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอนุโมทนาจ้า
ครั้งหน้าอย่าลืมเอาของมานะ พี่หมี ครั้งหน้าขอเต็มโต๊ะนะ
อาจารย์วัดนี้ดีไหมอะ
ฮะ
วัดถ้ำ
ได้
ไม่
เขาวง
ครับได้
วัดเขาวงถ้ำนารา
ผมว่า
อะไรบ้างเลย
คุ้นๆว่าแต่ไม่แน่ใจว่าเขา
สระบุรีแต่หนูไป
วัดวัดเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่มัน
เขาเหมือนเขาไม่ได้กำหนดว่าให้หนูแบบ
ร้านมันขายเช้าผมกลัวมันเสีย
ปฏิบัติธรรมต้องศีลแปดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าศีลห้าก็ได้
คือก็เลยถามว่า ตื่นกี่โมง
ศีลห้าก็ได้ถูกต้อง
ไม่ใช่พวกน้ำพริกไง
เขาบอกว่า จำกัดมันเหมือนบาปเหมือนไป
อ๋อถ้าน้ำพริกได้
น้ำพริก
กักเขาให้เขาต้อง
แต่ข้าวหมกอ่ะ
ไอ้ของทำบุญ
ทำ
อืม
ทำรุ่นเนี่ยอยาก
ใครสะดวกแบบไหนให้เขาทำแบบนั้นอย่าไปบังคับอืม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอามา
ก็หนูเอาไป
แล้วก็น้ำพริก
ข้าง
ปฏิบัติธรรมที่นั่นนะบ่อยมีคนมา
เนี่ยอยากกินเลย
อืม
บอกให้ไปทำบอกว่าลองทำ
ได้ได้
อืม
ได้ได้
ดูไปทบทวนชีวิตตัวเอง
ตอนนั้นตอนแล้ว
อืมอืม
ว่าตัวเองทำที่อะไรบ้างในแต่ละ
อะไรนะ
เออไปสงบสักหน่อยหนึ่งแล้วมันจะมีปัญญาเห็นอะไรได้บ้าง
ปี ใช่อาจารย์หนูก็เลยติดไงว่าแบบก็บั้นปลายหนูก็คิดเหมือนอาจารย์ว่าแบบอยากบวชเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบ
มันเป็นข้าวหมกไก่อะเอามาเวฟได้ไหมล่ะ
อืม
บวชเลยคือ
เดี๋ยวผมจะซื้อไว้แล้วก็
อืม
ไม่มีหนี้ไม่มีสินก็บวชไปเลย
เอามาเวฟที่นี่นะ ข้าวหมกไก่
อืมอืม
อยู่กับ
น้ำพริก
อืมอืม
ธรรมชาติแล้วถ้ามันพอเมื่อไหร่เราค่อยสึกออก
แค่10 ห่อพอแล้ว
ได้ได้ถ้าวันไหนมา
อ๋อ
คิดว่าอย่างนั้น
ผมจะเอาข้าวหมกไก่ทอดมาด้วยเพราะถ้าเกิดไก่ต้มเนี่ยมันอาจจะเสียแต่
เออดีดี ดีดีดี
ผมว่า
ถ้าเป็นไก่ทอดอ่ะ
อย่างเงี้ยเราอ่ะซื้อให้เขาแล้วแช่ฟรีซที่บ้านอาจารย์แล้วพอตกเย็นมา
ไม่ได้มันไม่อร่อย
ไม่
แล้วอุ่นได้ไหม
ไม่อาจารย์แต่ว่าผมจะทำคอนเทนต์
มันไม่อร่อย
แช่ตู้เย็นไม่อร่อยใช่ไหม
นี้นะ ตามติดอาจารย์วันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เช้าจนเย็นนอนอาจารย์ได้ไหม
อืมได้ก็ลองนัดดูว่ามันมีคิวว่างอะไรหรือเปล่า
ต้องอย่างนั้นเดี๋ยวผมอ่ะไอเรื่องข้าวหมกเดี๋ยวผมอย่างนี้ถ้าสมมติว่า
จริงๆ ไอ้เรื่องข้าวหมกไว้เอางี้ถ่ายรายการเอาไว้นั่งถ่ายรายการไปกินดีกว่าตอนเช้า แบบซื้อมากินบ้านอาจารย์ ดีกว่าถ้าสมมติทำรายการนะอาจารย์ผมทำรายการเลยดีกว่าอยู่บ้านอาจารย์หนึ่งวันใช้ชีวิตหนึ่งวันแบบ
แล้วหลงทาง
ศีลแปด
เชื่อว่าถ้านาง
หนักหนักหนักไป
ได้ แต่เดี๋ยวปรึกษาขอปรึกษาพระอาจารย์แป๊บหนึ่งว่าไอ้เรื่องแบบนี้ควรแก่การเผยแพร่ไหมเพราะบางทีเรื่องของการปฏิบัติอะครูบาอาจารย์ไม่ให้เปิดเผยแต่เดี๋ยวปรึกษาอีกทีหนึ่งเออแต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์แบบเช้ามาเจอจากที่บ้านและทั้งวันไปด้วยกันตกเย็นกลับมาถึงบ้านอะอย่างเงี้ยได้
พี่ มันไม่ได้อ๋อโอเคโอเค อันนี้ผมให้ผมใช่อาจารย์ เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นงั้นแหละอาจารย์เช้ามาอย่างนั้นได้
เอออย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้เลย
แต่เช้าอาจารย์ผมมาแล้วนะเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่งตัวขาวๆเลยนะ
เออแล้วไปด้วยกันทั้งวันเลยเดี๋ยวเลือกงานวันที่มันมีงานเยอะที่สุดอะ
พี่หมี
ตั้งแต่เช้ามืดจนถึง
เอางานเบาๆเด้อาจารย์
<laughs> มันต้อง
สักสี่งานครับอาจารย์
ขอนแก่นไง
ฮะ
โอ้
ถ้าแบบเนี้ยได้ไหม
หาไปอีสาน
ถ้าแบบเนี้ย
เลย3 7 วัน
โอ
แต่เขาบอกว่า
้นั่งรถเหนื่อย ปะโท
มันเป็น
อันนี้ไม่ได้หักอ๋ออันนี้หักหน้าที่จ่ายอยู่แล้วนี่
แต่เสียงไม่เข้า
ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
เข้ามา
แต่เขาบอกให้มาเต็ม
อันนี้แหละเกี่ยวกับเราโดยตรงเลย
แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่า
เอาดูกันดิ
เขาบอกว่า
แต่ต้องออกแบบกับภาษีต้องออกในนามหัวกระดาษเราเอ้ยไม่ใช่ต้องออกในนามบริษัทคนตื่นธรรม
อันนี้ค่ะรับเป็น บัตรประชาชนเป็นบุคคลไม่ใช่ในนามบริษัท
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่พวกเธอไม่ไปหลับไปนอนกันหรอ นี่คนตื่นธรรมจะนอนแล้วนะพวกเธอต้องไปนอนนะ
ก่อนหน้านี้เราส่งให้
ถูกไหมเธอ
ก่อนอันนี้ส่งให้มา
มันไม่ทันแล้วจ้า
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไป